สามสิบ ล้านแต่จ่ายราคาครึ่งเดียว เรือนหอเอมี่กลิ่นประทุมที่แท้ซื้อต่อจากนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคนก็รู้จัก คู่รักมาราธอนซีศิวัฒน์กับนักแสดงสาว เอมี่กลิ่นประทุม ได้ถือโอกาสเปิดเรือนหอสุดหรู โดยบ้านหลังนี้เดิมทีเป็นของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เอกชัยศรีวิชัย ที่ตั้งราคาเอาไว้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านบาท แต่หลังจากที่หนุ่มซีได้เข้ามาพูดคุยพลางลูบหลังรุ่นพี่คนสนิท พร้อมพูดแบบติดตลกว่าผมมีให้พี่ สิบห้า ล้านพี่เอาไหม นักร้องดังก็ยินดียอมขายขาดทุน ยกบ้านหลังนี้ให้ในราคาดังกล่าว เพื่อเป็นของขวัญแต่งงานของทั้งคู่ เนื่องจากรู้จักกันมานาน นอกจากนี้หนุ่มซีและสาวเอมมี่ก็ได้ตอบข้อสงสัยของใครหลายๆคน ที่มักจะถามเข้ามาว่า แต่งงานกันมาก็นานแล้วทำไมยังไม่มีลูก โดยหนุ่มซีเผยเอาไว้ว่า ตอนแรกตนกับเอมมี่ไม่ได้คิดอยากมีลูกด้วยกัน แต่มันมีช่วงหนึ่งที่อยากมีบ้าง เวลาเห็นเด็กน่ารักน่ารักความคิดอยากมีก็แวบเข้ามาบ้าง ซึ่งสาวเอมมี่ก็บอกว่าตอนนี้ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตสองคน อีกทั้งเพิ่งตกแต่งบ้านกันเสร็จ เพิ่งย้ายเข้าบ้านกัน เป็นความสุขที่ยังไม่มีห่วง อยากไปไหนก็ไป อยากเที่ยวก็ทำได้ทันที แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่แบบนี้ไปตลอด หรือไม่คิดมีเลยในอนาคต แต่หากจะมีลูกก็คงจะรีบมีภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้ เพราะตอนนี้ตนก็อายุ สี่สิบ ปีแล้ว แต่กลับกัน ล่าสุดเรื่องลูกสาวเอมมี่ไม่คิด มีแล้วแหละ เคยพยายามอยู่ปีนึง เหมือนเราคุยกันแล้วแฮปปี้กับชีวิตตอนนี้มาก คุยกันแล้วว่าสองคนก็สนุก สะดวก มี่เป็นคนขี้กังวล มีห่วง อายุเราก็เยอะขึ้นด้วย สองคนไปไหนทำกิจกรรมอะไรสนุกกับตรงนี้ ตอนนี้การทำงานทุกอย่างโอเคลงตัว เรารู้สึกว่ามีหลานก็ช่วยเลี้ยง พาไปเที่ยว เบื่อเมื่อไหร่ก็ไปคืนพ่อแม่เขา